จะดีกว่าไหม ง่ายจบครบในช่องเดียว สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับการช่องดีกว่ากินดินนะคะ รักทุกวัยใส่ใจทุกครอบครัวกันค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะการจะชวนเพื่อนๆมาทำแกงคั่วปลาสดใส่ใบยอค่ะอ่านี่เลยค่ะ หลายๆคนอาจจะหลงลืมกันไปแล้วนะคะ นี่เลยจ้า พอดีกันได้ปลาสดๆมานะคะ อันนี้เขาเรียกว่าปลาทะเล มันจะมีปลาตาโตเนาะเออปลาตาโตก็ตาโตสวยมากเลยอ่ะเอออันนี้เป็นอีกปลาหนึ่งเขาเรียกว่าปลาสกุลจริงๆแล้วใช้ปลาอะไรก็ได้ พอดีกันได้ปลานี้มา ปลาเนี้ยเนื้อมันเยอะดีแล้วก็เนื้อมันแน่นเออกันก็ชอบ สามตัวค่ะ ล้างหั่นควักขี้ฟักไส้ออกตัดแก้มเรียบร้อยเลยค่ะ ตัวหนึ่งมันใหญ่ใช่ปะกันก็ตัดเป็นสองท่อนนะคะ เตรียมไว้นะคะ ใบยอค่ะ ใบยอหลังบ้านนะคะ เลือกใบอ่อนๆมานะคะ เสร็จแล้วการก็จะหั่นหั่นแบบนี้ค่ะ ไม่ได้ทำห่อหมกนะ เดี๋ยวคลิปต่อไปกันจะทำห่อหมกอ่าการเห็นใบยอแล้ว ค่ะ ใครชอบมากใส่มากได้เลยค่ะ ไม่ว่ากันนะคะ ต่อไปเป็นพริกแกงค่ะ การใช้เป็นพริกแกงเผ็ดใต้นะคะหนึ่งช้อนแล้วก็กะปิค่ะหนึ่งช้อน มีใบมะกรูดฉีก แล้วก็มีเม็ดพริกไทยอ่อนค่ะ การจะใส่ไปด้วย แล้วก็ตกแต่งด้วยพริกค่ะ พริกลูกโดดอ่าพริกลูกโดดสีแดงค่ะ แล้วก็มีกะทิค่ะค่ะ วัตถุดิบมีเท่านี้ค่ะ แกงแบบบ้านๆอร่อยอร่อยหอมฟุ้งๆกันค่ะ บอกเลยค่ะ อร่อยเพลินพุงข้าวหมดหม้ออีกแล้วจ้า ไปค่ะ ลงมือแกงกันค่ะ ค่ะ มาแกงคั่วปลาใส่ใบยอกันนะคะ อันนี้เป็นอีกหนึ่งเมนูนะคะ ที่บ้านกันทำกินกันเมื่อก่อน แต่ว่านานมากละกันก็เออเนาะไม่ได้กิน วันนี้กันจะใช้เป็นกะทิกล่องนะคะ นี่กันก็ตั้งกระทะเรียบร้อยเติมน้ำลงไปค่ะ สักเล็กน้อยนะคะ เล็กน้อยของการก็ประมาณหนึ่งแก้ว กันจะมาทำหางกะทิกันค่ะ ติดแก๊สเลยจ้า เทกะทิกล่องนะคะ ลงไป เล็กน้อยก่อนค่ะ จะไม่เยอะนะคะ ปลาสามตัวสามารถใช้กะทิกล่องเล็กได้นะ อย่างนี้ของการกล่องเล็กไม่มีเลยการใช้กล่องใหญ่เลย ไม่เป็นไรเหลือเดี๋ยวการเก็บเอาไว้ได้ อันนี้มันก็จะกลายเป็นหางกะทิแล้วอ่ากะทิเริ่มร้อนค่ะ การก็จะใส่พริกแกงค่ะลงไปกับกะปินะคะ ลงไปผัด พริกแกงใต้ถ้าใครมีพริกแกงใต้แบบแน่นๆแบบของการอย่างเงี้ยมันแห้งๆอย่างเงี้ยระมัดระวังเรื่องการใส่ด้วยนะคะ เพราะว่ามันจะจัดจ้านร้อนแรงมาก ใครไม่มีเป็นพริกแกงใต้ใช้เป็นพริกแกงธรรมดาใส่ได้เลยค่ะ อันนี้ของการเป็นพริกแกงใต้แบบใต้แท้ๆเลยนะคะ มันจะแห้งๆมันจะแน่นๆแล้วก็กลิ่นของพริกไทยเนี่ยมันจะชัดเจนมาก พอแกงออกมาแล้วคือมันจะเข้มข้นมากอะค่ะ ให้ร้อนให้เดือดเลยนะคะ อืมกลิ่นแบบ อยากให้กล้องมีกลิ่นอะแบบกลิ่นแบบใต้แท้ๆเลยค่ะ กลิ่นดีมาก ระวังนะคะ อย่าให้เดือดแรง การจะแกงไม่ให้แตกมันนะคะ พริกแกงละลายดีแล้วเดือดดีแล้วค่ะ กาญก็จะใส่ปลาลงไปเลยค่ะ ปลาสดนะคะ ปลานี่เนื้อมันจะเนื้อมันจะแน่น ถ้าการอยู่แถวบ้านนะการจะได้กินบ่อยมากปลาเนี้ย ราคามันก็ไม่โอ้เมื่อก่อนราคามันไม่แพง เดี๋ยวนี้ราคาก็ค่อนข้างที่จะสูง เรียกปลาสิกุลน่ะเนาะ ปลาสิกุล ปลาหางแข็งไหม เออ ปลาหางแข็ง แล้วแต่พื้นที่เรียกค่ะ เห็นว่าน้ำน้อยนะคะ การก็จะทยอยเติมกะทินะคะ ค่อยๆเติมไปค่ะ กะทิกล่องต้องคอยเขย่านะคะ มันนอนก้น นี่ น้ำไม่ต้องเยอะนะ ปลาทะเลอะค่ะ มันจะไม่ค่อยคาว ยิ่งถ้าเป็นปลาสดๆด้วยนะ อื้อหือ ความคาวมันจะไม่มีเลยอะ แทบจะไม่มี เขาเรียกว่า แทบจะไม่มี และอีกอย่างเราล้างดีๆด้วยนะ ล้างล้างเราก็ขจัดคาวอะเนาะ วิธีการล้างปลาก็เกลือค่ะ โอเคค่ะ ประมาณนี้นะคะ ในส่วนของรสชาติกันก็จะปรุงของการน้อยๆ ไม่ปรุงเยอะนะคะ การจะใส่น้ำปลาค่ะ ปรุงด้วยน้ำปลานะ สักประมาณหนึ่งช้อน ก่อนที่จะปรุงอะชิมก่อนนะ กะปิค่ะ มันจะมีความเค็มจากกะปิอยู่แล้ว อ่า ของการชิมละ โอเค เติมไปแค่หนึ่งช้อนพอ ตัดรสเค็มค่ะ ด้วยน้ำตาลมะพร้าวนะคะ แค่นี้ค่ะ ประมาณไม่หัวปิโป้มือนึง ลองชิมดูก่อนนะคะ ถ้าใครแบบว่าไม่ชอบหวานๆเนี้ยก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ อาศัยความหวานจากกะทิได้เหมือนกันค่ะ คือถ้าเราทำกับข้าวกินเองนะ จัดให้ได้ตามใจเราเลยค่ะ บอกเลย ปรับแต่งรสชาติเนาะ ชอบอันไหนก็ใส่ ไม่ชอบอันไหนก็ไม่ใส่ เออ อ่ะ เดี๋ยวกาญจะชิมรสชาติก่อน ตอนนี้ปลาของกาญก็สุกแล้วนะคะ ฮ่า ได้ที่เลยค่ะ อืม เข้มข้นมาก อืม พริกแกงแบบจัดจ้านมากอะ่ะ เห็นว่ากะทิข้นไปนะคะ เราก็แอบเติมน้ำได้ นิดหน่อยค่ะ นิดหน่อยพอ ไม่ต้องเติมเยอะนะ ระมัดระวังอะค่ะ ค่อยๆเติม ค่อยๆชิม ค่อยๆปรุงไปนะคะ ให้ได้ตามความชอบเรา แต่บอกเลยค่ะ ของการแบบ อืม ได้พริกแกงใต้แบบนี้มานะ แบบจัดจ้านมากเลยอะ เขาเรียกว่าเข้มข้นได้แรงอก <laughs> ปรุงรสชาติปรับแต่งรสชาติให้ได้ตามใจเราเลยค่ะ เสร็จแล้วการก็จะมาใส่ในส่วนของใบยอค่ะ อันนี้นะคะ ใบยอก็ล้างทำความสะอาดแล้วก็หั่น เนี่ยค่ะ ประมาณนี้ ใส่ลงไปเลยค่ะ นี่การชอบกินเม็ดพริกไทยอ่อนใส่ลงไปเลย ยิงลูกโดดลงไปเลยค่ะ ทิ้งลงไป แป๊บเดียวค่ะ ได้กินแล้วนะคะ แกงง่ายๆ ใบยอการน้อยไปนิดนึง สามารถใส่ได้นะ ใครชอบเยอะใส่ลงไปเลยค่ะ ท้ายสุดสุดท้ายใบมะกรูดฉีกค่ะ เอ้ยใบมะกรูดฝอยเนาะ เพิ่มความหอมค่ะ ค่ะ หัวกะทินะคะ ที่เหลือใส่เป็นหัวกะทิแบบนี้เลยค่ะ เพิ่มความเข้มข้นนะคะ นี่ได้แล้ว เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟจ้า แกงอร่อยๆนะคะ นี่ปลาเค็มมาหมูทอดมาจัดมาเลยค่ะ กินคู่กันนะคะ ปิดแก๊สจ้า เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะ นี่เลยค่ะ แกงคั่วปลาสดใส่ใบยอนะคะ เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่ะ อื้อหือหอมมากเลยค่ะ ใครที่แบบว่านึกไม่ถึงนึกไม่ออกบางทีลืมไปแล้วนะคะ กับเมนูนี้ค่ะ นี่เลยการมาตอกย้ำความทรงจำให้แล้วนะคะ นี่เลยค่ะ อร่อยกันแบบบ้านๆแล้วก็อร่อยกันแบบง่ายๆนะคะ จัดได้ด้วยมือเรานี่แหละค่ะ ค่ะ ง่ายๆนะคะ ฝากเพื่อนๆกันไว้ด้วยค่ะ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ